เคยได้ยินไหมครับกับคำว่าพรหมลิขิตหรือจะสู้บัตรเครดิต สวัสดีครับวันนี้เนี่ยผมจะพูดเกี่ยวกับเรื่องบัตรเครดิตนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับคนที่มาใหม่นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์หรือว่า เออชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าพูดถึงบัตรเครดิตเนี่ยหลายคนเนี่ยจะต้องรู้สึกไม่ดีกับมันแน่นอนนะครับเพราะว่าบัตรเครดิตเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าคนที่ผมรู้จักหรือว่าหลายๆคนเนี่ยจะต้องมีปัญหาด้านการเงินอันดับหนึ่งเกี่ยวกับบัตรเครดิต เพราะว่าจ่ายเงินคืนไม่ทันนะครับ ปัญหาของมันเนี่ยก็คือคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่รู้จักวิธีใช้มันนั่นเองนะครับ บัตรเครดิตเนี่ยนะครับมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับแต่ผมจะบอกว่ามันมีข้อดีมากมากมากกว่าข้อเสียแน่นอนครับ ข้อแรกเลยนะครับ เวลาที่เราใช้จ่ายอะไรไปก็ตามนะครับเราจะได้ point ได้แต้มกลับคืนมานะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราสามารถเอาไปใช้แลกตั๋วเครื่องบิน นะครับแลก เป็นเงินสดแทนอะไรก็ได้ตาม แทนที่เราใช้จ่ายเงินสดนะครับพอเราจ่ายเงินสดไปเนี่ยเราก็ไม่ได้อะไรกลับมาแต่ถ้าเราจ่ายด้วยบัตรเราจะได้ point ได้แต้มกลับมาแทนนะครับ ข้อสองนะครับเวลาที่เราเปิดบัตรเครดิตเนี่ยนะครับมันจะมีพวกอ่า welcome bonus นะครับอย่างบัตร Chase Sapphire ที่ผมเปิดไปเนี่ยนะครับตอนนั้นผมเปิดผมได้ point กลับมาถึงแสน point นะครับซึ่งประมาณตีเป็นมูลค่าแล้วก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย หรือ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญนะครับซึ่งพอผมเปิดปุ๊บผมใช้ปุ๊บผมก็ได้ตั๋วเครื่องบินกลับไทยฟรี ข้อสามนะครับก็คือสิทธิพิเศษต่างๆนะครับ อย่างบัตรที่ผมเปิดเนี่ยก็จะมี ที เอส เอ นะครับเวลาที่เราไปเข้าเครื่องบินเนี่ยเราไม่ต้องต่อแถวนะครับเราสามารถเดินผ่านช่อง อีกช่องหนึ่งเข้าไปเลยนะครับเวลาที่เขาต้องตรวจพวกสแกนร่างกายอะไรอย่างเงี้ยครับเราสามารถเดินเข้าไปช่องนั้นได้เลย แถมสิทธิพิเศษที่ว่าเนี่ยก็ยังมีเล้านะครับใน airport ซึ่งเวลาที่เราไปที่สนามบินเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปใช้สิทธิพิเศษในเล้าได้นะครับไม่ว่าเป็นเครื่องดื่มอาหารนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับบัตรที่ผมได้มาจะเป็นอย่างนี้ ข้อสี่นะครับก็คือ บัตรเครดิตเนี่ยช่วย build credit score ให้เรานะครับเวลาที่เราจะซื้อบ้านจะกู้รถ หรือว่าซื้ออะไรก็แล้วแต่นะครับ credit score ก็คือสิ่งสำคัญนะครับซึ่งเจ้าบัตรเครดิตเนี่ยเวลาที่เราจ่ายอะไรไปก็ตามนะครับเรา จ่ายมันกลับคืนทันเวลาเนี่ยมันก็ทำให้เรามีเครดิตที่ดีเวลาไปกู้อะไรก็ตามนะครับจะทำให้กู้ง่ายขึ้น ข้อ ห้า นะครับ protection บัตรเครดิตที่ผมใช้เนี่ยนะครับ หรือว่าบัตรเครดิตหลายๆใบเนี่ยเขาก็จะมี protection ให้นะครับ เวลาที่เราไปจองรถหรือว่าจองตั๋วเครื่องบินเนี่ยแล้วเราไม่สามารถไปได้เนี่ย บางครั้งเนี่ยเขาสามารถ refund ให้เราโดยที่เราไม่ต้องเสียอะไรก็ตามนะครับ ซึ่งเหตุการณ์เพิ่งเกิดล่าสุดเองนะครับ ตอนที่ผมจองรถเนี่ยเพื่อที่จะไปทำพาสปอร์ตที่ แอล เอ เนี่ยนะครับ ผมก็ไม่สามารถไปได้ เพราะว่าติดธุระนะครับ ก็โทรไป cancel รถเช่านะครับ เขาก็ refund เงินกลับมาให้เราเลย ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยชอบมองข้าม บัตรเครดิตเนี่ยนะครับ เราสามารถ track ได้นะครับว่าเราใช้จ่ายอะไรไปบ้าง ซึ่งสิ่งสำคัญที่สุดในการเก็บเงินก็คือเวลาที่เรา spend เงินนะครับ เราจะรู้ว่าอันนี้สำคัญไหมอันนี้จำเป็นไหมนะครับ หรือว่าเวลาที่เราเอาเป็นของไปคืนเนี่ย ถ้ามีบัตรเครดิตเนี่ยบางครั้งเขาก็สามารถคืนให้เราได้เลย มาดูข้อเสียของมันบ้างนะครับ ข้อเสียของมันเนี่ยหนึ่งข้อแรกเลยนะครับ บางคนเนี่ยชอบใช้บัตรเครดิตจ่ายเกินตัวนะครับ หรือว่านิสัยแบบฟุ่มเฟือย แบบรูดอันนี้ไปก่อนเดี๋ยวค่อยเงินเดือนออกค่อยเอามาโปะคืน รูดอันนั้นไปก่อน อยากได้โทรศัพท์ อยากได้ แล็ปท็อปใหม่นะครับ ก็รูดไปก่อน ซึ่งพอสิ้นเดือนปุ๊บอ้าว เอาเงินมาจาก พอสิ้นเดือนปุ๊บ อ้าวเราจะเอาเงินจากไหนมาจ่ายเนี่ย พอเราจ่ายไม่ทันเนี่ยก็ทำให้ข้อเสียข้อสองตามมานะครับ ก็คือดอกเบี้ย ดอกเบี้ยของบัตรเครดิตเนี่ย oh my god ผมไม่อยากจะพูดเลย ถ้าใครเคยโดน แต่ตัวผมยังไม่เคยโดนนะครับ เพราะว่าจ่ายตรงเวลาตลอด ดอกเบี้ยเนี่ยแพงมากๆ เท่าที่ผมอ่า อ่านมานะครับ ข้อสุดท้ายข้อที่สามนะครับ ข้อที่สามนะครับ ก็คือค่าธรรมเนียม บางบัตรเครดิตเนี่ยจะมีค่าธรรมเนียมนะครับ รายปีส่วนใหญ่ อย่างของที่ผมใช้ Chase Sapphire Reserve เนี่ยเขาก็จะมีค่าธรรมเนียมปีละห้าร้อยห้าสิบนะครับ บัตรเครดิตที่ผมใช้อยู่เนี่ยนะครับ ก็คือ Chase Sapphire Reserve นะครับ ซึ่งจะมีค่าใช้จ่ายรายปีที่ผมจ่ายนะครับ ก็คือ ห้าร้อยห้าสิบ เหรียญ อาจจะดูมันแพงมากๆนะครับ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ หมื่นห้าหมื่นหก เหรียญนะครับ แต่ว่า benefit ของมันเนี่ย หรือว่าประโยชน์ของมันเนี่ย มีเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ถ้าเราไปกินข้าวนะครับ ข้างนอกหรือว่าเรา support restaurant เนี่ย เราจะได้ benefit ของมันก็คือ สิบ แต้มนะครับ ten time นะครับ มาดูอันที่สองนะครับ ก็คือ สามร้อย annual travel credit นะครับ ก็คือเราจะได้เงิน สามร้อย เหรียญกลับคืนมานะครับ เวลาที่เรา ใช้เงินของเราเนี่ยซื้อพวกตั๋วเครื่องบิน หรือว่าเราไปเที่ยว ต่างไม่ว่าจะเป็นต่างรัฐหรือต่างประเทศเนี่ยนะครับ เขาจะคืนเงินกลับมาให้เรา สามร้อย เหรียญเลย ก็เท่ากับว่าบัตรที่ผม มีเนี่ยจะ ใช้จ่ายทั้งปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ เหรียญ Complimentary Airport แล้วอันนี้เนี่ย the best เลยก็ว่าได้ <laughs> ผมชอบมากนะครับ เวลาที่เราไปที่ Airport เนี่ยนะครับ เขาก็จะมีเล้าให้เรานะครับ มันจะอารมณ์เหมือนแบบว่าเราเข้าไป ทานอาหารเข้าไปพักผ่อนบางที่มีที่อาบน้ำให้นะครับ อย่าง เวลาที่ผมชอบไปก็เป็น ญี่ปุ่นนะครับ ก็เป็นโตเกียวเนี่ย เขาก็จะมีเล้าให้ที่นั่น หรือว่าที่กรุงเทพก็มีนะครับ ซึ่งก็จะมีกับข้าวให้เรากินโดยที่เราไม่ต้องเสียเงินซื้อกับข้าวระหว่างที่เรารอขึ้นเครื่อง นี่นะครับ เราที่ญี่ปุ่นก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มีที่นั่งเรียงตัวแล้วก็มีที่ให้ชาร์จแบตแล้วก็จะมี พวกเครื่องดื่มอะไรตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วเราก็ยังสามารถพา แฟนหรือว่าใครก็ตามนะครับ เข้าไปได้ฟรีหนึ่งคน ซึ่งตรงนั้นเนี่ยดีมากๆนะครับ เดี๋ยวถ้าวันไหนเนี่ยผมได้โอกาสที่ไปเที่ยวเนี่ย เดี๋ยวจะมีใกล้ๆเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายเล้าข้างในมาให้ดู Peloton Statement Credit นะครับอ่า Peloton เนี่ยเหมือนเป็นพวกโปรแกรมออกกำลังกายนะครับ เราก็จะได้เครดิตมา หนึ่งร้อยยี่สิบ ซึ่งผมไม่ได้ใช้ตรงนั้นก็ไม่เป็นไร อ่า เออ three time total ที่ grocery store นะครับ ก็เป็นพวกอ่า Costco Walmart อะไรพวกนี้นะครับ เวลาเราไปช้อปปิ้งอะไรเงี้ย เราก็จะได้ สาม แต้มกลับคืนมานะครับ อ่า Event and Experience ผมจะข้ามไปนะครับ แล้วก็มี Special Car Rental นะครับอ่ามีพวกอ่า Car Rental ที่เราไปเราก็จะได้แบบอ่าส่วนลดต่างๆนะครับ โรงแรมก็จะมีพวก Collection นะครับ ที่เราได้ Complimentary Room ถ้าเราใช้บัตรถึงกำหนดนะครับ อีกอย่างครับที่สำคัญเลยคือ Auto Rental นะครับ เวลาที่ผมไปเช่ารถเนี่ย นะครับเขาก็จะมีให้ใส่ประกันเวลาเช่ารถนะครับ ถ้าเราใช้บัตรนี้จ่ายเนี่ย คือเราไม่จำเป็นต้องมีประกันก็ได้นะครับ มันจะ cover ให้เราเลย ซึ่งเวลาเช่ารถเนี่ยค่าประกันก็จะประมาณ สิบแปด เหรียญ ยี่สิบ เหรียญ อาจจะดูไม่เยอะ แต่ถ้าเราไปเที่ยวสัก ห้า วันนะครับ ลองเอา สิบแปดคูณห้าเข้าไปนะครับ เกือบร้อยเหรียญ ซึ่งตรงนั้นเนี่ย ถ้าได้บัตรนี้เนี่ยมา cover เราก็แทบไม่ต้องจ่ายอะไรเลย พอมี accident เนี่ย เขาจะ take care ให้เลยนะครับ Foreign Transaction Fee นะครับ ก็คือเวลาที่เราไปเที่ยวต่างรัฐต่างประเทศเนี่ยนะครับ เราสามารถรูดโดยที่ไม่ต้องมี fee แต่บางบัตรเนี่ยจะมี fee นะครับ ที่เวลารูดก็จะมี สอง เหรียญ สาม เหรียญ สิบห้า เหรียญแล้วแต่นะครับ DoorDash Complimentary นะครับ อันนี้เนี่ยผมก็ยังไม่เคยลองนะครับ แต่ว่าเขาให้ เครดิตมาทั้งหมด หกสิบ เหรียญนะครับ ปีที่แล้วแล้วก็ หกสิบ เหรียญปีนี้ ซึ่งรวมแล้วก็ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญ ซึ่งเวลาเราสั่งแอปจาก DoorDash เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู สมมุติว่า เอ่อ ผมอยากกิน เอ่อ ผัดไทยนะ <laughs> ง่ายดีนะครับ เราก็กดเข้าไป สั่งเป็นเนื้อนะครับ พอกดสั่งเข้าไปเนี่ย มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ Delivery เอ่อ Delivery นะครับ ทั้งหมดเนี่ย ก็จะมี สิบสองจุดเก้าห้า แล้วก็มีค่าส่ง เขาจะ waive ให้นะครับ เพราะว่าเราเป็น Dash Pass แบบเอ่อ Premium นะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเขาก็จะ waive ให้ ฟรีก็ waive ให้นะครับ ทั้งหมดเนี่ย สิบสาม เหรียญ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ย โดนชาร์จทั้งหมดเนี่ยนะครับ แค่เอ่อ หนึ่งจุดเก้า แต่ว่ารวมทิปด้วยอีก สาม เหรียญนะครับ ซึ่งทั้งหมดก็ สี่จุดเก้าศูนย์ พอผมสั่งเข้าไปเนี่ย เอ่อ เวลาที่ออเดอร์มันเข้าไปในการ์ดเนี่ยนะครับ เขาก็จะ refund กลับมาให้เรา ซึ่งโดยรวมเนี่ยเครดิตที่เราได้ก็ประมาณ หกสิบ เหรียญกับปีนี้ แล้วก็ หกสิบ เหรียญกับปีที่แล้วก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ซึ่งก็จะสามารถกินข้าวได้ฟรี หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญนะครับ ซึ่งถ้าหักลบตรงนั้นแล้วนะครับ ก็จะเป็นบัตรเครดิตที่ผมใช้เนี่ย จาก ห้าร้อย ลบ สามร้อย ค่า Travel Credit นะครับ ลบอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็จะเป็น สี่ร้อยยี่สิบ ลบ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ทั้งหมดที่ผมจ่ายไปก็จะเป็นแค่ หนึ่งร้อยสามสิบ เหรียญนะครับสำหรับบัตรเครดิตใบนี้ Trip Cancellation นะครับ ก็คืออย่างที่ผมบอกไปถ้าเกิดเราไม่สามารถไปได้เนี่ย เราก็ cancel นะครับ เขาก็จะ refund เงินกลับมาให้เรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ more value in travel นะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงเวลาที่ผมใช้เงิน หรือว่าใช้แต้มเนี่ยในการที่ travel นะครับ Baggage Delay Insurance อันนี้เนี่ยผมว่ามันดีมากๆนะครับ ซึ่งถ้าที่ผมอ่านมาเนี่ยนะครับ เขาจะให้เงินเราทั้งหมด หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ ภายในระยะเวลา ห้า วัน ถ้าเราได้กระเป๋าของเราเนี่ยช้านะครับ ซึ่ง ห้า วันเนี่ยก็จะเป็น ห้าร้อย เหรียญ ซึ่งเราก็เอาไปซื้อพวก เสื้อผ้าของกินของใช้อะไรนะครับ เขาก็จะ refund กลับมาให้เรา Trip Delay Reimbursement นะครับ อันนี้เนี่ยมันเคยมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผมโดยตรงนะครับ ซึ่งตอนที่ผมกลับไปไทยเนี่ย เครื่องที่เครื่องบินที่ผมนั่งเนี่ย Japan Airlines เนี่ยเขามีการ delay นะครับ ประมาณ สาม ชั่วโมง ซึ่งทำให้ผมต้องค้างอยู่ที่นาริตะ Airport นะครับ ซึ่งทางบัตรเครดิตเนี่ยนะครับ ก็จะให้เงินเราในการใช้จ่ายเนี่ยทั้งหมด ห้าร้อย เหรียญ ห้าร้อย เหรียญนะครับ ถ้าผมไม่ผิดต่อคน ซึ่งวันนั้นเนี่ยพอผมติดเครื่องเครื่องบินใช่ไหมครับ เอ้ย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็ติดอยู่ที่ airport เขาก็พาผมไปส่งที่โรงแรมนะครับ ซึ่งเป็นโรงแรมญี่ปุ่นผมจำไม่ได้แต่ว่าอยู่ข้างสนามบินนะครับ ซึ่งทางสายการบินเนี่ยออกให้ไม่เป็นไร แต่ว่าค่ากินค่าใช้ทุกอย่างนะครับ ที่ผมจ่ายไปไม่ว่าจะเป็นเอ่อซูชิกินไปมื้อนั้นประมาณร้อยสองร้อยเหรียญเอ่อเสื้อผ้าซื้ออีกนะครับเอ่อขนมจุกจิกนะครับ ที่ผมซื้อไปประมาณ สี่ห้าร้อย เหรียญทั้งหมดนะครับ ซึ่งทางบัตรเครดิตเนี่ย refund กลับคืนมาให้หมดเลย ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นะครับ ในการ refund เงิน ซึ่งชอบมากๆเลยครับ ทั้งกินฟรี ทั้งพักฟรี แล้วก็กินซื้อขนมของฝากฟรีอีกนะครับ Roadside Assistance นะครับ ก็เวลาที่พวกยางแตกหรือว่าโดนโดนรถยกนะครับ เขาก็จะมีบริการมา cover ให้นะครับ อีกอันหนึ่งที่มีมาใหม่นะครับ ก็คือ complimentary lift นะครับ ก็คือเราจะได้ลิฟต์พิงค์มาใช้ฟรีนะครับ หนึ่ง ปี แล้วก็เวลาที่เราใช้ลิฟต์เนี่ย เขาก็จะคูณให้เรา สิบ point นะครับ จะสังเกตได้ว่านี่ผมได้ประมาณ สี่พันหกร้อยหกสิบห้า เหรียญแล้วนะครับ จาก point โดยที่ผมไม่ได้เป็นคนใช้เองด้วย อีกอันหนึ่งที่ผมชอบคือเอ่อ Global Entry นะครับ หรือว่า ที เอส เอ สังเกตได้ว่าเวลาที่เราไปต่อแถวเนี่ย จะมีคนข้างๆ แล้วก็แถวยาวๆครับที่คนต้องต่อเยอะกับแถวที่มันสั้นๆเราสามารถเดินเข้าทะลุไปได้เลย ซึ่ง ที เอส เอ พี เนี่ย ถ้าเราจะใช้ Membership เนี่ย เขาจะต้องเราจะต้องเสียเงินทั้งหมด ร้อย เหรียญนะครับ ซึ่งเราสามารถได้ตรงนั้นมาฟรี แล้วก็สามารถเดินเข้าไปแป๊บเดียวเองครับ ประมาณ ห้า นาทีมั้ง เมื่อก่อนผมรอประมาณครึ่งชั่วโมง แต่พอได้อันนี้มาผมก็ใช้อันนี้เดินเข้าไปประมาณ ห้า นาทีก็ไปได้เลยบัตรเครดิตเนี่ยนะครับ มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย ซึ่งถ้าเรารู้จักควบคุมในการใช้มันเนี่ยนะครับ เราก็จะสามารถทำเงินจากมันได้นะครับ ซึ่งประโยชน์ของมันเนี่ยมีมากกว่าข้อเสียแน่นอน สิ่งสำคัญจริงๆก็คือเราต้องรู้จักใช้มันอย่างมีความรับผิดชอบนะครับ ไม่ใช่ว่าเอะอะก็รูด เอะอะก็เปย์นะครับ ซึ่งแบบนั้นเนี่ยมีแต่เสียกับเสียนะครับ ซึ่งดอกเบี้ยของมันเนี่ยแพงมากๆ สังเกตได้ว่าประโยชน์ที่ผมได้จากบัตรเครดิตเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยประมาณ สองพัน ถึง สามพัน เหรียญนะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่าเป็นผลดีมากๆนะครับ ถ้าคนเรารู้จักการใช้ คลิปนี้เนี่ยนะครับผมจะฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ส่วนใครที่รู้จักการใช้บัตรเครดิตเนี่ยนะครับ และยังไม่มีบัตรใบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ให้สมัคร เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ